กับมิสแกรนด์ภูเก็ตปีนี้
ก็สนุกนะครับ เดี๋ยวรอดูชมเป็นโชว์ที่สนุกแล้วก็น้องๆทั้ง สิบแปด ท่านแสดงความสามารถเต็มที่ เพราะปีนี้เราเดี๋ยวดูการเปิดโชว์
ค่ะ
ที่ว่าสนุกเราเอาคอนเซปต์ของบอสมาให้น้องทำบนเวที
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดูกันว่าใครจะคว้ามงภูเก็ตคืนนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะบอกว่าในโอ้โหในไลน์ใน TikTok ในคอมเมนต์ต่างๆ บอกว่าบุ๊กลุกลุกบุ๊กอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะจริงๆไม่ใช่นะครับภูเก็ตไม่เคยล็อกแล้วก็ไม่เคยทำอะไรที่แบบว่าเราเราเราไม่ควรจะทำวันนี้ก็เอาดูหน้างานเป็นหลัก แล้วก็ใครดีก็เราก็ให้นะครับ ถึงจะฉีกปากกาเซียนเราก็ให้ครับ ถ้าเกิดเขาทำดีจริงๆ
เออ ค่ะ
จริงๆวันนั้นอย่างที่คิมบอกว่าพอรอบ
เออ
final เราเลือกไว้แล้วสิบคน
ครับผม
ยังไงบ้างคะในสิบคนที่เลือก
รอบ prelim เนี่ยรอบ prelim เนี่ยเราเลือกไว้แล้วสิบซึ่งมันก็ยังสิบที่แบบบางบางคนก็ยังหลวมๆหน่อย แต่วันนี้ก็บอกเขาไปแล้วว่าเออทำให้ดีที่สุดจากอาจจะสิบเอ็ดเนี่ยอาจจะดันเข้ามาสิบหรือเก้าก็ได้เพราะงั้นอยู่ที่
ค่ะ
performance เลยครับ อืม
จริงๆพอหลังรอบ prelim ก็มีตัวเต็งขึ้นมาสองคนเลย
ใช่ครับ
ก็คือน้องหลิงกับน้องเฟิร์น
ปุ๋ย
ค่ะแต่เหมือนว่า
อันนี้ยิงเลยเหรอฮะอ่า
ใช่เหมือนว่ากระแสกระแสพวกแบบกูรูนางงามเขาวิเคราะห์แล้วว่าเป็นสองคนนี้จับมือแน่นอนค่ะพี่
ครับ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  เอ่อพี่ว่าจริง ๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้บนเวทีนะ แต่ก็อยากอยากก็ถ้าตามกระแสก็ดูกัน แต่พี่ก็ให้โอกาสน้องๆทุกคนเลยวันเนี้ยเอ่อก็เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสิบแปดท่าน ถ้าเกิดใครทำดีที่สุด ไม่ตกม้าตายตอนจบก็ว่ากันไปอ่า
จะมีมามืดเข้ามาไหมคะ
พี่ว่ามีครับ พี่ว่ามี เพราะว่ารู้สึกสองคนที่เราดูพี่เอ่อเท่าที่ดูซ้อมใหญ่เมื่อวานโอ้โหแบบ น้องใส่เต็มมากนะ เราก็เอ็นดูน้อง เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าอยู่ยังสู้ไม่ถึงเด็กที่มันเป็นม้ามืดอ่ะ ก็ช่วยไม่ได้นะเออ
ค่ะอยากให้พี่คิมฝากให้กำลังใจวันนี้จะมีคนมงมิสแกรนด์ภูเก็ตแล้วแล้วก็น้องจะต้องทำงานกับพี่คิม
ครับ
ยัง
แล้วก็
ครับ
ไงต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
ทุกคนอยู่ในกองใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือจริงๆ เราบอกว่าเราหาคนที่ทรหดอดทนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะอย่างน้อยการเก็บตัวมิสแกรนด์ไทยแลนด์น่ะเรารู้แล้วว่าหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้นน่ะถ้าน้องอ่อนแอ น้องไม่มีแรง น้องก็จมอยู่ในกอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามหาคนที่ fighter ครับ เป็นคนที่ fighter เป็นคนที่สนุกแล้วเป็นคนที่สามารถที่จะเอาใจแฟนๆคลับอยู่อ่าฮะเพราะเป็นเรื่องสำคัญนะฮะที่จะตกแฟนคลับเนี่ยเรื่องสำคัญใช่
ค่ะ
ครับผม
อ่ะ ฝากอะไรมิสแกรนด์ภูเก็ตหน่อยไหม
ก็ฝากมิสแกรนด์ภูเก็ตปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับ วันปีนี้ก็จัด คิดว่าเวทีใหญ่ใหญ่เท่าที่เราทำมา เพราะว่าเราคิดว่าเราเราเราก็คงทำให้ดีขึ้นทุกๆปี แล้วก็คิดว่าจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ปีหน้าก็ดีใจที่ได้เป็นเจ้าภาพเก็บตัวอีกรอบหนึ่งก็จะทำให้สุดความสามารถครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งพี่คิมหน่อย
ได้